เป็นช่างเย็บผ้ารับแก้ทรงเสื้อผ้า แต่ไม่ได้เย็บผ้าอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นช่างก็รับทำด้วย วันนี้ช่างก็ได้รับงานจากลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าคลุมโต๊ะค่ะ เพราะว่าโต๊ะตัวนี้ลวดลายไม่ค่อยสวยแล้ว แต่ถ้ามีผ้าคลุมก็คงจะสวยงามมากขึ้น ลูกค้าก็เลยซื้อผ้ามาให้ช่างตัดผ้าคลุมให้ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานยากอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะวงกลมด้วยเนาะ ช่างก็เลยมาวางผ้าตัดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าต้องการเผื่อด้านในแล้วก็ใส่ยางยืดด้วย อันนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปลงมือในการเย็บยางยืดเลยค่ะเพื่อนๆ ผ้าวงกลมแบบนี้นะคะ เวลาที่ใส่ยางยืดก็ค่อนข้างจะยากค่ะ และที่สำคัญผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วย เพราะว่าลูกค้าแบบว่าต้องการความนุ่มๆนิดนึงค่ะ เวลาที่มาคลุมโต๊ะแล้วเนาะ เคยมาให้ช่างทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วติดใจค่ะ บอกว่าไปคลุมโต๊ะแล้วสวย ก็เลยซื้อผ้ามาให้ช่างทำเพิ่ม อันนี้ก็เป็นงานเย็บทั่วๆไปค่ะ นอกจากเย็บเสื้อผ้าแล้วลูกค้าต้องการให้ทำอะไรนะคะ ถ้าช่างสามารถทำได้ ส่วนมากก็จะไม่ปฏิเสธค่ะ รับทำหมดเลย ไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนนะคะเพื่อนๆ พูดดีก็เป็นนะคะเนี่ยเออเอาจริง ๆนะคะ การที่เราทำงานเนาะมีงานเท่ากับเรามีเงินค่ะ ดีใจที่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ช่างเนี่ยเอาอาชีพของตัวเองมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยบางคนบางท่านก็ไปเป็นไอเดียค่ะทำให้ขยัน แล้วก็มีไอเดียในการตกแต่งเสื้อผ้าก็ดีใจนะคะ พูดไปพูดมาช่างก็ห่อยางยืดผ้าคลุมโต๊ะผืนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ การที่เราทำงานนะคะ แต่ละอย่างแต่ละชิ้นบางครั้งก็ดูเหมือนง่าย แต่ว่าก็ไม่ง่ายเลยค่ะผ้ากำมะหยี่แบบนี้ทั้งเป็นขนๆแล้วก็ลื่นด้วยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาดึงเพื่อให้ความยืดความย้วยของผ้าเนี่ยเสมอกันสวยงาม หวังว่าจะมีประโยชน์และก็เอาไปปรับใช้ในงานของเราได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าดีอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่างด้วยนะคะ